สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานความรักของเพื่อนๆนะคะ ที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ สามารถรับชมได้ทุกธาตุทุกราศีเลยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ค่ะ แล้วก็เป็นพลังงาน ที่คุณเข้ามาเจอเลยนะณขณะนั้นเลยอะไรอย่างนี้นะ มาดูค่ะว่า ตัวคุณเองเป็นยังไงบ้างนะคะ8ไม้นะคะ อุ้ยคุณมีความหวัง คุณมีความหวังในความสัมพันธ์นี้มากๆ คุณมีความสุขมากๆนะคะ เวลาที่ ได้อยู่เคียงข้างเขาอะค่ะ คุณคิดว่าคนคนนี้แหละคือคนที่ เป็นเนื้อคู่ของเรา เป็นคนที่เราอยากจะแต่งงานด้วยใช้ชีวิตอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ย คือคุณมีความรู้สึก เชื่อนะคะ ในความรักครั้งนี้แม้ว่าคุณและเขาจะมีความแตกต่างกันมากแค่ไหนนะคะ คุณอาจจะเจอกันผ่านงานผ่านโลกออนไลน์เครื่องมือสื่อสารได้นะคะเนาะคือตอนนี้เป็นพลังงานของความรู้สึกที่แบบเนี่ยค่ะโลกทั้งใบเป็นสีชมพูแบบเนี้ย นะ มีคนที่เป็นคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงได้นะคะ คนที่มีเสน่ห์มีความโดดเด่น แล้วนกรู้สึกว่าคุณ กับเขาว่าแตกต่างกันมากนะคะ แตกต่างกันมาก ต่างกันด้วยวัยด้วยภาษาด้วยเชื้อชาติก็ได้ หรือว่าสถานะทางสังคมที่แตกต่างกันเนาะ หนึ่งดาบ คุณรู้สึกมั่นใจ คุณรู้สึกมีพลังเชื่อมั่นกับความรักครั้งนี้มากๆเลยอะ่ะ ขอดูฝั่งเขาหน่อยนะคะ อุ้ยเขาก็รักคุณนะคะ คุณเป็น คนที่เข้ามาทำให้เขารู้สึก ถึงความรักนะคะ คนคนนี้เด็กกว่าคุณได้นะคะเนาะ เป็นรักต่างวัยได้ นกมองว่าคนคนนี้เป็นคนที่แบบ อยู่คนเดียวมานาน โสดมานาน หรือว่า เป็นคนที่คิดมากในเรื่องของความรัก หรือเขาอาจจะคิดว่าการมีความรักเป็นเรื่องที่ยากสำหรับเขาได้นะคะ แต่คุณทำให้เขารู้สึกดี รู้สึกอบอุ่นนะคะ กลับมามี เหมือนคนที่แบบกลับมามีหัวใจอีกครั้งหนึ่งอะเป็นแบบนั้นนะเนาะ มาดูนะคะ ตัวคุณเองนะคะอยากจะทำให้ดีที่สุดเนาะในความรักครั้งเนี้ย คุณอยากที่จะประคองให้ความรักมันไปถึงฝั่งฝันนะคะไปถึงเส้นชัยอะไรอย่างเงี้ยตัวคุณเองอ่ะ มีความหนักแน่นแล้วก็มั่นคงมากๆคุณรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ เรารักมากเลยอ่ะเป็นคนที่เราแบบ อยากจะเปิดใจ เป็นคนที่ใช่เป็นคนที่เข้ามาแล้วทำให้หัวใจของเราเป็นสีชมพูอีกครั้งหนึ่งนะคะ บางคนอาจจะไม่ได้แบบ คิดที่จะมีความรักแล้วก็ได้ก่อนหน้านี้นะคะแต่คนคนนี้ เข้ามาทำให้คุณแบบ มีความ สดใส มีชีวิตชีวานะคะกระชุ่มกระชวยหัวใจอีกครั้งเนาะเพราะว่าตัวของคุณเองอ่ะก็น่าจะเป็นคนที่อยู่ในจุดที่มีความเป็นผู้นำเป็นคนเก่งนะคะ หรือว่าโฟกัสเรื่องงานเนาะซะเป็นส่วนใหญ่ เขาเองก็ มีความรู้สึกว่า คุณเป็นความสุขของเขานะคะเป็นคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเขาเช่นกันนะเขามีคนเข้าหาเยอะนะคนคนนี้ เขาเป็นคนเข้าถึงยากมีพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองนะคะ เป็นคนที่แบบ มีคนเข้าหาแต่มีกำแพงอ่ะประมาณนั้นนะคะ แต่พอมาเจอคุณนะคะ คุณทำให้ ทุกๆวันของเขาเป็นวันที่สดใสเป็นวันที่สวยงามอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเราเข้ามาแล้ว มี เป็นสิ่งสวยงามในชีวิตของเขาเนาะ แปดถ้วย ตัวคุณเองก็ทิ้งหลายสิ่งหลายอย่างนะคะทิ้งคนที่แบบไม่ใช่ทิ้งหมายถึงว่าคุณตัดคนที่ไม่ใช่ออกจากชีวิตมากมายนะคะเพื่อที่จะ เลือกคนคนนี้รักคนคนนี้นะคะคุณรู้สึกว่าคุณพร้อมแล้วที่จะมีอนาคตกับคนคนนี้ค่ะนะ คุณอาจจะอยู่ห่างไกลกันได้นะคะ ความสม่ำเสมอของคุณนะคะทำให้คนคนนี้นะ รักคุณมากทำให้เขารู้สึกกับคุณมากๆความสม่ำเสมอความน่ารัก ความชัดเจนของคุณนะคะทำให้เขาเนี่ยอยากที่จะทำให้ความรักครั้งนี้มันดีขึ้นเรื่อยๆเช่นกันนะคะเนาะนกมองว่าคนคนนี้เขารักคุณมากๆเลยนะเนี่ย จากคนที่แบบว่าไม่ได้แบบ คือเหมือนเป็นคนเย็นชาด้วยนะเป็นคนที่เก่งมีความสามารถค่ะคนคนนี้นะแต่เขามีอดีตมีความเจ็บปวดในใจที่ผ่านมานะ คุณน่ะเป็นคนที่ทำให้ความรู้สึกของเขาอะกลับมาเป็นแบบนี้นะ จากที่เป็น Queen of Swords อะนะเป็นคนแบบปิดกั้นตัวเองหรือว่าเป็นคนที่ไม่ได้เปิดใจให้กับใครง่ายๆนะ แต่ตอนนี้คุณเข้ามาเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนชีวิตเขาเปลี่ยนความรู้สึกเขานะคะทำให้เขาอะ กลับมามีความรักอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะทีเนี้ยนะการที่ เขารู้สึกแบบนี้แล้วนะเขาก็นึกถึงการที่อยากจะตั้งใจอยากจะจริงจังในความรักครั้งนี้แล้วนะคะอยากที่จะมีความมั่นคงแล้วก็ อยากจะสร้างครอบครัวกับคุณค่ะณเวลานี้นะเพราะว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมา10เหรียญนะคะ เขาอยากจะเป็นคู่ชีวิตของคุณอยากอยู่เคียงข้างคุณแบบนี้นะคะนะ พลังงานดีมากๆเลยนะคะเดี๋ยวมาดูซิเป็นยังไงอีกคะ ตัวคุณล่ะคะ ตัวคุณ นกว่าตัวคุณเองก็เป็นคนที่แบบ เชื่อมั่นนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองนะว่าตัวเองก็เป็นคนที่แบบ คู่ควรกับสิ่งดีๆเช่นกันนะคะเนาะ คุณเองก็ชัดเจนในใจนะคะว่าคนคนนี้นะคะคือคนที่เรารักคือคนที่เรา รอคอยมาเสมอนะเหมือนเราได้เจอแล้วแล้วเราก็อยากที่จะรักษามันให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเข้ามาก็เป็นเหมือนความสุขในชีวิตของเรานะคะขอดูแนวโน้มเนาะ แนวโน้มนะคะคนคนนี้จะทำอย่างไรนะคะ นกมองว่าคนคนนี้ค่ะถ้าเกิดก่อนหน้านี้เขาไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณหรือ เขาดูไม่จริงจังไม่คาดหวังในความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่นะคะที่ผ่านมาเนาะ นกมองว่าเนี่ยตอนนี้คือคุณอยากทำอะไรเขาจะเอาใจคุณมากขึ้นคุณคือเขาจะใส่ใจคุณนะเขาจะตามใจคุณนะคะหนึ่งถ้วยคือ เขารู้แล้วว่าคุณรักเขาที่สุดนะคะแล้วก็เขาก็รู้สึกกับคุณมากๆสิ่งที่เขาจะทำก็คือเขาจะบอกรักคุณเขาจะทำสิ่งดีๆที่แสดงออกถึงความรักให้กับคุณอย่างแน่นอนนะคะนะเขาจะดูแลคุณใส่ใจคุณ ใส่ใจความรักครั้งนี้นะคะแล้วก็ขึ้นไพ่เดวิลน่ะจะเป็นพลังงานแห่งความหลงไหลนะคะ ความสิเนหาพิศวาสการอยากที่จะผูกมัดกับคุณนะคะนี่คือสิ่งที่นกรู้สึกได้เนาะ มาดูซิแล้ว ไพ่สรุปอย่างไรนะคะขอดูไพ่สรุปหน่อยนะ ก็จะมีชาวราศีธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกมีนธาตุดินพฤษภกันมังกรมาทุกธาตุนะจริงๆอ่ะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ มาดู ไพ่สรุปกันหน่อยนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ เรื่องราวของคุณกับเขาเนาะเป็นยังไงนะคะขอดูไพ่สรุปนะ ไนท์ถือคทานะคะ ความรักที่เนี่ยการคอมมิตเมนต์นะคะ ความรักที่ อบอุ่นอุ้ยพลังงานนะคะ ความรักของคุณค่ะ จะเป็นความรักที่ยั่งยืนนะเป็นความรักที่ซื่อสัตย์ต่อกันอยู่เคียงข้างกัน เป็นความรักที่โรแมนติกนะคะ คุณทั้งคู่จะมีเวลาให้กันเสมอคุณทั้งคู่จะ แม้ว่าจะแต่งงานกันแล้วคุณก็จะมีเวลาที่จะไปเดทกันอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นในลักษณะแบบนั้นเป็นเนื้อคู่เป็นอดีตชาติของกันและกันได้นะคะกับคนคนนี้นะ โอ้พลังงานดีมากเลยอะแนวโน้มก็คือ คุณทั้งคู่กำลังจะสมหวังในความรักครั้งนี้นะคะเห็นไหม การถักทอการสานต่อ ความรักครั้งนี้ ถามว่าคนนี้เป็นคนเก่าได้ด้วยไหมก็เป็นได้นะเพราะว่า เป็นไพ่6ถ้วยเนาะเป็นคนเก่าๆของคุณก็ได้ที่เขากลับมาแล้วเขาก็ ชัดเจนกับคุณดีกับคุณนะคะแต่ถ้าคุณไม่มีคนเก่าอย่างที่บอกว่าคนคนนี้เป็นคนในอดีตชาติของคุณได้เป็นคนที่คุณรู้สึกผูกพันแล้วก็เชื่อมโยงกับเขามากๆนะคะ ความรักของคุณจะถักทอไปเรื่อยๆนะคะจะเป็นความรักที่แน่นแฟ้นนั่นเองนะคะนะ ความรักที่ห่วงใยใส่ใจซึ่งกันและกันเป็นความรักที่สม่ำเสมอค่ะนี่คือแนวโน้มความรักของคุณนะคะคุณจะมีความสุขมากๆในความรักครั้งนี้นะคะ คุณจะมีความสบายใจ คุณจะรู้สึก แฮปปี้ในทุกๆวันนะคะ ประมาณนี้ค่ะขอบคุณมากมายเลยนะคะทุกการรับชมรับฟังนะคะขอให้ทุกๆท่านนะคะมีความสุขในความรักนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้กันเสมอมาค่ะในทุกๆช่องทางค่ะสวัสดีค่ะ